สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Casio รุ่น A178W ครับ ของแท้กับของปลอมมันต่างกันยังไงต่างกันตรงไหนครับ จุดแรกผมอยากให้เรามาสังเกตกันก็คือ โทนเสียงครับ สีเงินเรือนนี้เป็นของปลอมนะ ของปลอมจะมีโทนเสียงแค่โทนเสียงเดียวนะครับ ส่วนของแท้ล่ะ ของแท้จะมี2โทนเสียงครับ จะมีติดติดติดแล้วก็ติดอย่างนี้นะครับนะมาดูจุดสังเกตจุดต่อมาครับ สังเกตตรงหน้าจอหน้าแรกนะครับ ที่เราใช้ดูเวลากันนะครับ ของปลอมเนี่ยนะครับจะวงสีส้มนะจะมีสัปดาห์แล้วก็ วันที่นะครับ ส่วนของแท้เนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์เดือนแล้วก็วันที่นะครับ จะมีอยู่3ช่องนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะ นี่คือจุดสังเกตจุดที่2นะครับ จุดที่3ครับนั่นก็คือในส่วนของที่ล็อกสายนะครับ ของปลอมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นรูเล็กๆนะครับ ส่วนของแท้เนี่ยก็จะเห็นช่องว่างที่กว้างกว่านะครับ มาดูจุดต่อไปครับในส่วนของฝาหลัง ถ้าเป็นของแท้เนี่ยฝาหลังจะแบนราบกว่าของปลอมนะครับ จุดต่อมานะครับจุดที่5นะครับก็จะเป็นการปั๊มนะครับของฝาหลังนะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยจะ ปั๊มเจแปนนะครับ บรรทัดสุดท้ายนะครับ ส่วนของแท้ก็จะปั๊มไชน่านะครับ เห็นไหมครับเจแปนของปลอม ถ้าของแท้ก็จะเป็นไชน่าตรงนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าใครยัง รู้สึกยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองนะครับชั่งนาฬิกาดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยก็จะหนัก ประมาณนะครับ 48.85 กรัมนะครับ ส่วนของแท้ก็จะหนักอยู่ประมาณ 50.72 นะครับ น้ำหนักของแท้เขาก็จะหนักกว่าของปลอมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังคาใจอยู่นะครับ หรือว่ายังไม่มั่นใจนะครับ ดูที่เครื่องเอาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เครื่องเป็นแบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นของแท้นะครับสำหรับนาฬิกา Casio รุ่น A178W นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบจริงๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ